KA
สบายดีทุกคน สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็จะมา reaction เพลงพัทยาของ MEYOU นะจ๊ะทุกคน คือเพลงนี้ก็เป็นเพลงออกใหม่ของ
แม่น
MEYOU เลย แล้วก็กระแสคือว่าโคตรมาแฮงเลย เพราะว่า 1 อาทิตย์ก็คือตอนนี้ 6 ล้านวิวแล้ว
แม่น
เราก็คือยังบ่ได้ฟังเลย
ก็คือความจริงก็คือเห็นใน YouTube แหละ แต่ยังบ่ทันได้กดเข้าไปฟัง เพราะว่าถ้ามาเฮ็ด reaction เพลงนี้อยู่
แม่น เพราะฉะนั้นไปฟังแล้วก็ไปเบิ่ง MV เพลงนี้พร้อมๆกันเลย
ไป นี่ ຮູບນີ້ເປັນຮູບແທ້ຫວາ?
มันมีแบบ เห็น คือติดตามอันนี้ ติดตามใน IG อยู่
ຮູບຖ່າຍແທ້ แต่ว่าเฮ็ดให้มันแบบรู้สึกแบบคือมีอะหยัง คือแบบอาร์ต
สาวพัทยานี่ก็คือฟังเพลงแล้วต้องเขิน เปิดมาก็คือแบบ อื้อหือ เพลงคลั่งรักปะ
เออ
คือแบบมักสຽງຂອງ MEYOU ເປັນເອກະລັກ ແລ້ວແບບຄຳລົງທ້າຍ ແບບມັກຄຳລົງท้ายເວລາລົງສຽງອະ ມ່ວນ.
ເຟັງແບບ
ເພີນໆ ບີດມັนฟังง่าย แล้วแบบมีความคลั่งรักอะเพลงเนี้ย ไปกับคนຮູ້ໃຈมันก็ต้องแบบฟีลมันดี
ນັ່ງເບິ່ງແສງຈັນຢູ່ແບບ
ทะเล
ທະເລເນາະ.
ທ່ອນນີ້ນະ
ສຽງ
ແບບແຜ່ວໆໆ ແຕ່ແບບເຊັກຊີ ຄลั่ງรักอะ ທ່ອນຮຸກກໍຄືແບບຕິດຫູເລີຍ ເພາະວ່າແບບມ່ວນຫຼາຍ.
ตกหลุมรักสาวพัทยา ก็เธอช่างสวยเกินจินตนา ตกหลุมรักสาวพัทยา
แบบเพลินฟังเพลิน
รักซะยิ่งกว่านางฟ้า ตกหลุมรักสาวพัทยา ก็เธอช่างสวยเกินจินตนา ตกหลุมรักสาวพัทยา
ท่อนฮุกคือโคตรติดหูเลย
ยิ่งกว่าดารา ตกหลุมรักสาวพัทยา
ตอนนี้ฮู้แล้วว่าคือสิคลั่งฮักแฮงแหละ วนแบบ เอ้ย คือว่าเห็นมันผ่านใน MV แฟนของ MEYOU นะ แบบน่าจะเห็นกันที่พัทยาที่บอกเพลงนี้
ว่า เออ แล้วเอามาแต่งเป็นเพลงเนี่ย
ประมาณนี้ เดาเอานะทุกคน <laughs> ก็คือแบบติดตามอยู่ แต่ก็ติดตามได้ห่างๆ <laughs> บ่ค่อยได้อันนั้น
ได้ยินเสียงผู้หญิงอันนั้นนะ จบแล้ว
หมดแล้ว
อือหือ
ไปแล้ว เพลงนี้คือโคตรคลั่งรักเลย
แม่น
เป็นเพลงที่แบบแต่งให้แฟน แบบจีบแฟน แบบไปเห็นกันอยู่พัทยา แล้วก็แบบตกหลุมรัก รู้สึกแบบโคตรดีเลย ทั้งฟีลทั้งจังหวะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังได้เรื่อยๆ ฟังแล้วรู้สึกลอย ด้วยความที่แบบเสียงของ MEYOU อะ มันแบบ ฮ้องด้วยความแบบคลั่งรัก แล้วมันมีความแบบแผ่วๆ แบบฟังแล้วรู้สึกแบบลอยๆ มีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อีก
แม่น คือเพลงนี้อะ วนท่อนฮุกแบบหนักมาก แบบฟังแบบท่อนฮุกมันแบบติดเข้าไปในหัวแล้วตอนเนี้ย
แม่น ตกหลุมรักสาวพัทยา เนื้อเพลงก็คือแบบอย่างที่เว้าหั้นแหละว่ามันคลั่งรัก
แม่น
แล้วท่อนฮุกก็คือแบบติดหู ถ้าเขาบ่ได้เป็นแฟนแล้วเขามาฟัง เขาก็รู้สึกแบบเขินอะ
แม่น แม่น ถ้าเป็นแฟนเรานี่คือสิแบบ
มีมูดเลย
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ
นะฮะ โอเค ทุกคน ก็จบกันไปแล้วเนาะกับการ reaction เพลงพัทยา ถ้าใผมักคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะจ๊ะว่าคลิปต่อไปให้พวกเรา reaction เพลงหยัง สำหรับคลิปนี้ก็
บ๊ายบาย